สวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกท่านครับ กับผมแพงเสนานามคนเก็บเหรียญนะครับ จะขอพาท่านมาดูเหรียญห้าบาทขององค์พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพล อดุลยเดช ในรัชกาลที่เก้าของเรานี่แหละครับท่าน สำหรับเหรียญห้าบาทเหรียญนี้เป็นพระเศียรเล็กนะครับเนี่ยเว้ยพระเศียรใหญ่นะครับนี่พระเศียรเล็กเฉยเลยทั้งที่เป็นพระเศียรใหญ่เป็นพระเศียรใหญ่นะครับท่าน พูดผิดครับต้องขอโทษขอไปพี่เพื่อนน้องด้วยครับ สำหรับเหรียญพระเศียรใหญ่เหรียญห้าบาทพระเศียรใหญ่เหรียญนี้ยังไม่ได้ทำการล้างทำความสะอาดใดเลยนะครับนี่ดูสิครับเห็นรอยดำปีชัดเจนนะครับท่าน ลักษณะของเหรียญก็เป็นเหรียญแบบเก้าเหลี่ยมครับเก้าเหลี่ยมนะครับเนี่ย คิวเปอร์นิเกิลผสมทองแดงนะครับเนี่ยพี่มาดูขอบเฟืองนะครับท่านเห็นทองแดงทันทีนะครับเห็นไหมครับเนี่ย ครับทองแดงเนาะเรามาดูครับว่าด้านหลังเนี่ยจะเป็นปีพศอะไรนะครับท่านประเทศไทยพศสองพันห้าร้อยห้าสิบสองครับท่าน สองห้าห้าสองนะครับเนี่ยเห็นชัดเจนนะครับ รู้สึกตัวหนังสือจะบางไปนิดหนึ่งครับ เรามาดูครับว่าจำนวนการผลิตอยู่ที่เท่าไหร่ครับสำหรับปีสองห้าห้าสองเนี่ย จำนวนการผลิตก็อยู่ที่ ห้าสิบเก้าล้านหนึ่งแสน เจ็ดพันเจ็ดร้อยสามสิบสามเหรียญนะครับท่าน ห้าสิบสามห้า ห้าสิบเก้าล้านหนึ่งแสน เจ็ดพันเจ็ดร้อยสามสิบสามเหรียญนะครับท่านรู้สึกว่าอยู่ไกลครับมือมือมองไม่ค่อยจะเห็นเลย ในระดับยูซีนขออยู่ที่เหรียญละหกสิบบาทเท่านั้นเองครับท่าน สำหรับปีสองห้าห้าสองนี้นะครับท่านในระดับยูซีหกสิบบาทเท่านั้นเองนะครับ ส่วนเหรียญที่ผ่านกันใช้เหรอครับตกอยู่ที่เท่าไหร่เอ่ย เจ็ดบาทถึงสิบห้าบาทเท่านั้นเองนะครับ